บุญโชคคือใคร บุญโชคคือลูกของบุญชู
ฟังจริงๆเหรอเล่ายาวนะ
แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเมืองพาราณสี
มีทั้งข้าวปลายาตน้ำนมวัวบริสุทธิ์
มีร้านน้ำเต้าหู้กับปลาต้งโก้อยู่อีกหนึ่งร้าน
โอ้ยไม่ต้องเลย
บุญโชคมีเพื่อนเยอะ ทั้งเพื่อนปกติ และเพื่อนไม่ปกติ
ไก่ย่างถูกเผาเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
บุญโชคเป็นคนกินง่าย
พวกมึงจะกินอะไร
แล้วแต่ศรัทธาจ้า
กูไม่ศรัทธาใครทั้งนั้นกินข้าวผัดเหมือนคนอื่นเขาแล้วกันจะกินข้าวผัดอะไรอ่ะ
มีปลาตะเพียนไหมจ๊ะ
ฮะแดกได้ยังไงอ่ะ
บุญโชคเป็นคนมีน้ำใจ
พอเถอะจ้า พระท่านว่าโกโทสัตตยมังโกเล
รำคาญที่สุด
และที่สำคัญไม่กลัวผี
ยายเราตายคาบ้านหลังนี้เลย
ถ้าเกิดผีมาคุณโชคนะเสกคาถาพวดเดียวผีเปิด
พี่ไม่กลัวฉันหรอกแต่ฉันกลัวพี่จ้า
แต่อย่าถามเรื่องความรักเพราะบุญโชคกลัวว่า
สวยนะพี่สาวฉันน่ะสนใจแล้วเปล่า
ไม่สนหรอกกลัวน้ำตาจะเช็ดหัวเข้า
แม่กลัวน้ำตาจะเช็ดหัวเข้า
ฮัลโหลโมลีศึกเลยแน่นะ
โยมแม่ให้ศึกเลยเหรอครับ
ใช่ อย่าบอกให้บุญชูรู้เป็นอันขาด
ใครกันจ๊ะบุญชูกับโมลีพ่อฉันชื่อม้วนแม่ฉันชื่อแฟงตัวฉันชื่อฟัก นามสกุลอยู่แมนฟักอยู่แมนฟักอยู่แมน
อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้องเย่เย่